ก็ครับสวัสดีครับ กับเรา ฟาร์มแกะมือใหม่ หลังจากที่ หายหน้าไปหลายวัน พอดีแม่บ้านผมคลอดลูก ก็เลยไม่ได้ ลงคลิป ให้ดู วันนี้เราถ่ายตั้งแต่ออกเปิดคอก ออกจากคอกเรา มาเร็ว มาเร็ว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  ไม่ต้องไปไล่ <coughs> ให้ลำบากครับ แค่เราเรียกเขาก็จำเสียงเราได้แหละ วันนี้เราจะพาแกไป เข้าป่า เหมือนเดิมเข้าป่าเหมือนเดิม พอดีเสียง เป็นหวัด เสียงก็เลย เหมือนผึ้งแตกหนุ่ม มาเร็ว มาเร็ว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  ก็ประมาณนี้นะครับ พาแกไปในป่า เราเดินนำหน้าเขา